จ้ะนี่เนาะเห็ดที่เราไปเก็บมานะคะ เราจะล้างก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราจะใส่เกลือนะคะลงไปด้วยในน้ำเพราะว่าบางทีเขาจะมีหนอน เราไม่รู้เนาะ ใส่เกลือลงไปนะคะในน้ำนะคะ อันนี้ปัดฝุ่นนะคะออกเรียบร้อยแล้วนะ ได้มารวมๆนะคะมีเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเนาะ แล้วก็เห็ดผึ้งหนึ่งดอกอันนี้เป็นเห็ดดินนะคะ เนี่ยได้มา2 ดอกเขาบอกอร่อยมากเลยเห็ดเนี่ยเห็ดดิน แล้วก็เห็ดนางรมนะ อันนี้ปัดฝุ่นจนสะอาดตัดขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแช่ไว้ในน้ำเกลือนะคะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะให้เผื่อเขามีนงมีหนอนเนาะ อันนี้เป็นเห็ดปีกนกนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็มีนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะเนี่ยเหมือนเนื้อไก่ ล้างน้ำเกลือนะคะสัก 2-3 น้ำนะคะ นี่ แล้วก็ฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้เนาะ เราก็จะ หมกรวมๆเลยนะคะอันนี้เห็ดผึ้งได้มาแค่ดอกเดียวนะคะ แล้วก็เห็ดดินนะคะ เขาบอกอร่อยกว่าเห็ดผึ้งอันนี้ ตัดไปเลยใส่ไปเลย อันนี้ได้มา1 ดอกนะคะเห็ดเนี่ย Stinky Horn เนาะ ชื่อเขาจะแปลกมากเลยนะคะเขาบอกไอ้ตรงเจลเนี่ยสามารถทาหน้าได้ด้วยนะคะ เนี่ยต้องกินตอนดอกตุมๆแบบนี้นะคะดอกบานแล้วจะมีกลิ่นเหม็นมากๆเลยนะคะ หายากดอกตูมเพราะเขาจะบานง่ายบานเร็วมากเนาะในหนังสือบอกนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้ดูนะคะว่าเขาเรียกอะไรเนาะ เราก็เข้าไปศึกษาดูนะคะ เนี่ยค่ะ ฉีกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูส่วนผสมเนาะว่ามีอะไรมั่งนะคะ หอมแดงนะคะอันนี้ใช้หอมแขกนะใครจะใช้หอมแดงแบบไหนก็ได้เนาะกระเทียมค่ะตะไคร้ พริกขี้หนู นี่ ปลูกเองนะคะอันนี้อยู่ในช่องแข็งเนาะเขียวแดงพริกแห้งใส่3 อย่างเลยนะคะแล้วก็จะมีมะขามเปียกตัดความเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีขาดไม่ได้เลยใบแมงลักนะคะ หมกแบบอิสานเรานะคะรสดีนะคะหรือว่าใครจะใส่ผงชูรสก็ตามใจชอบนะคะ นี่ ขาดไม่ได้เลยน้ำปลาร้าเรานะคะนี่น้ำปลาร้าเรานะคะที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะเอาหอมแดงนะคะไปแกะไปล้างกระเทียม แล้วก็ตะไคร้ไปหั่น แล้วก็จะเอาพริก แห้งอะไรไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะเราก็จะเอาไปตำนะคะหรือว่าไปปั่นนะคะแล้วแต่ความสะดวกของใครของมันนะคะส่วนเราจะเอาไปปั่นนะคะ เดี๋ยวขอเวลาล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็หั่นปั่นเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่เราก็เอาพวกพริกหอมกระเทียมตะไคร้นะคะ ไปปั่นเรียบร้อยปั่นเหมือนหยาบๆแบบนี้นะคะเหมือนที่เราตำเนาะสะดวกไม่ต้องมาตำเสียเวลานะคะ เราจะเอาเห็ดนะคะเมื่อกี้ที่เราล้างแล้วก็ฉีกเป็นเส้นเรียบร้อยใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ เหมือนเยอะนะคะเดี๋ยวเขาก็จะยุบนะคะ ใส่พริกแกงนะที่เราตำเมื่อกี้เนาะ ลงไปเลยจ้า ความเผ็ดนี่ตามใจชอบเลยนะคะใครชอบพริกแห้งอย่างเดียวพริกสดอย่างเดียวก็ได้เนาะไม่ผิดนะคะ เราจะหมกหม้อแบบอิสานนะไม่ต้องไปหาใบตองย่างนะคะหมกเห็ดอร่อยมากๆเลยนะคะ ใส่รสดีนะคะอันนี้ทำเยอะประมาณ2ช้อนชาเนาะ ถ้าใส่รสดีไม่ต้องใส่เกลือเนาะเพราะว่าเขามีความเค็มอยู่แล้วนะคะ นั้นจะใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านี่ต้มเองนะคะสูตรเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ นี่ นัวๆเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเยอะๆหน่อยนัวๆนะคะไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วก็เกลือนะคะ ปลาร้านี่ต้มเองไม่เค็มมากนะคะประมาณนี้ก่อนเนาะ เนี่ยความชอบชิมตามใจชอบเลยนะคะ ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยเนาะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันค่ะ โอเค เขาจะคนยากหน่อยเดี๋ยวไปต้มให้เห็ดเขาเริ่มสุกแล้วเขายุบตัวค่อยมาคนกันเนาะสุดท้ายค่อยมาใส่ใบแมงลักนะคะ แล้วก็เปิดไฟตั้งหม้อเลยนะคะ ปิดฝาเขาหน่อยค่ะให้เขาเดือดเนาะ ค่ะเราก็ต้มมาได้พักหนึ่งแล้วเนาะเขาก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ เราก็จะเริ่มกลับกันนะคะ เห็นไหมคะเขาจะเริ่มยุบแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำนะคะเห็ดเขาจะออกน้ำนะคะ น้ำจะออกจากเห็ด <laughs> พูดกลับกัน โทษทีนะคะสับสน นี่ เขาไม่ต้องคนมากเดี๋ยวเขาจะเละเนาะ คนให้ส่วนผสมกลับเข้ากันเนาะค่ะ ก็ปิดหม้อต่อนะคะ ก็จะต้มประมาณ15นาทีเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ขาดอะไรก็เติมได้นะ อันนี้ไม่ตายตัวนะคะ บางคนก็กินเค็มบางคนก็กินจืดเนาะ บางคนก็กินเผ็ด ชิมนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ใบแมงลักเนาะ อร่อยนัวมากๆเลยค่ะกำลังพอดีเลยเนาะ นี่ อีกสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาใส่ใบแมงลักกันค่ะ เดือดแล้วนะคะได้เวลานะคะเราก็จะใส่สุดท้ายใบแมงลักนะคะ ใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ หอมมากๆ นี่ค่ะ กำลังนัวพอดีเลยนะคะ หอมหอมหอม ชิมเลยนะคะ นัวอร่อยมากแซ่บมากเลยนะคะ หอมใบแมงลักนะคะแล้วก็มะขามเปียกนะคะไปตัด นิดหน่อยนะคะ กำลังพอดีเลยนะคะนัวๆนะคะ ออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วจ้ามาทานด้วยกันค่ะ